เด็กวัดแก้วนะครับมีพระสังกัจจายน์นะครับพิมพ์อุ้มบาทนะครับแล้วก็สนิมหยกนะครับผมองค์นี้นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นพระสังกัจจายน์ของเกจิท่านใดนะครับตอนแรกเดิมทีผมก็นึกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะแต่พอมาดูตรงเนี้ยของหลวงพ่อเงิน จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินจะไม่ได้แบบไม่ได้ ต่อช่ออย่างนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะจะเป็นมนๆเนี่ยอันนี้ไม่ทราบ ว่าหลวงพ่ออะไรนะนี่ก็ผ่านมีน่าจะโดนล้างมาด้วยนะครับแต่เป็นสนิมเขียวนะครับสนิมเขียวเห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรแต่เก่าแน่นะครับเนี่ยนะรอยตะไบ นะครับรอยตะไบเนี่ยบ่งบอกถึงความเก่าของพระนะครับความธรรมชาติของพระนะครับ เนื้อสำริดนะเนื้อสำริดสนิมหยกนะครับแบบนี้ก็เรียกสนิมหยกเนาะสนิมเขียวนะคือขึ้นมานานแล้วนะครับ เกาะคาบคุมจนเขียวล้างไงก็ไม่ออกแล้วนะฮะล้างไม่ออกนะฮะนี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นี่เป็นพระเก่านะน่าเป็นร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยร้อยปีนะครับหามาให้เพื่อนๆดูนะฮะถ้าเจอเก่านี้ครับเราไม่รู้ที่ก็ไม่ได้ศึกษาวันหนึ่งเราจะอาจารย์คนรู้เขามาเราสอบถามได้นะครับแต่เราดูเก่าให้เป็นก่อนนะครับเก่ากับทำให้เก่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเก่าธรรมชาติเก่าทำให้เก่ามันคือใหม่ไม่เก่านะอันนี้คือเก่าสร้างเก่ามาแล้วเก่ามานะยุคมาเรื่อยๆครับถึงเราโอเคนะครับอย่าให้ออกครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด subscribe ให้กับป๊อดเด็กแก้วด้วยครับขอบคุณครับ